เมื่อฉันหยุดงานได้แค่6ครั้งต่อปี Season 1 EP 7เปิดคลิปด้วยเมนูอาหารของเพื่อนอีกแล้วค่ะ มีเพื่อนดีมันอิ่มอย่างนี้นี่เองค่ะ EP นี้นะคะก็จะเป็น 2 วัน 1 คืนที่จังหวัดชุมพร เริ่มทริปชุมพรด้วยการพาเกียวไปไหว้เสด็จเตี่ยบุคคลสำคัญคู่บ้านคู่เมืองชุมพรที่นี่นะคะ มีชื่อว่าศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะว่าที่นี่เนี่ยเป็นจุดชมวิวทะเลเมืองชุมพรที่สวยเหมือนกันนะคะ ถัดมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นเหมือนกับอนุสรณ์สถานเรือรบหลวงชุมพรค่ะ แล้วเราก็ขับรถไปกันต่อที่จุดชมวิวเขามัสซีค่ะ แต่เหมือนน่าจะอ้วนเกินไปค่ะเกียวบิดมอไซค์ไม่ขึ้นนะก็เลยต้องลงเดิน ข้างบนจุดชมวิวเขามัสซีนะคะ ก็จะมีมุมที่มองเห็นคล้ายๆกับหมู่บ้านชาวประมง ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่ค่อนข้างสวยสุดลูกหูลูกตาเลย ข้างบนจุดชมวิวเขามัสซีนะคะ ก็จะมีรังนกขายด้วยเขาบอกว่าชุมพรเนี่ยเป็นเมืองของรังนก ตอนแรกก็นึกว่าเกียวหายไปไหนค่ะ อ๋อ มานั่งเล่นชิงช้า แฟนผมอายุ 3 ขวบครับ ลงจากจุดชมวิวเขามัสซีนะคะเพราะเราก็ไปขับรถเล่นริมทะเลอีกนิดหน่อย ชอบบรรยากาศแบบนี้มากๆเลยค่ะ ตัดภาพมาที่อาหารมื้อเย็น เพื่อนไม่เคยทำให้นะผิดหวังแม้แต่มื้อเดียวเลยค่ะ มื้อเย็นวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเมี่ยงปลาทู แล้วก็มีกุ้งเผาหมึกเผา อาหารทะเลนี่มันดีต่อใจจริงๆค่ะ ปิดท้ายคืนนี้ด้วยแสงเหนือที่จังหวัดชุมพรค่ะ ตื่นเช้ามาเพื่อนก็ยังเสิร์ฟอาหารที่น่ากินอย่างต่อเนื่อง ทริปนี้คือทริปกินให้คุ้มก่อนกลับลาวค่ะ กินข้าวเสร็จแล้วก็ต้องมากินหวานต่อ คาเฟ่ร้านนี้สวยมากเลยนะคะ อยู่ติดถนนใหญ่เลยปักหมุด Google Map ได้เลยค่ะออกจากคาเฟ่นะคะแล้วก็ขับรถไปกันต่อที่หาดทุ่งวัวแล่นค่ะ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใส มีความสุขมากเลยค่ะ หาดทุ่งวัวแล่นนะคะ ก็เป็นอีกหาดหนึ่งที่ได้รับความนิยมในเมืองชุมพรมากๆ
เด็กคนนั้นโตมากลายเป็นลุงน้องคนนั้นที่ฉันได้พบเจอ อุ้ย
ใครจะเชื่อว่าเกียวเป็นคนเชียงใหม่ค่ะ ดูยังไงก็คนภาคใต้นี่แหละเราอยู่กันที่หาดทุ่งวัวแล่นเนี่ยสักพักเลยนะคะ ก่อนที่จะขับรถไปกันต่อที่สะพานไม้เคี่ยมแล้วก็สะพานชมกวาง เป็นทริปที่นะขับมอเตอร์ไซค์แล้วมีความสุขมากๆเลยค่ะ เราแวะเดินกันที่สะพานไม้เคี่ยมก่อนนะคะ เป็นสะพานยาวๆแบบในคลิปเลย วันที่น้าไปเนี่ยแดดไม่ค่อยมีนะคะ แล้วก็ลมเย็นดีมากอ้ายผู้ชายจับมือ ขอให้อยู่เดินด้วยกันแบบนี้ไปนานๆเลยนะว่าที่นี่นะคะ เป็นที่ที่ดูพระอาทิตย์ตกที่สวยอีกที่หนึ่งของชุมพรเลยนะ แต่พวกเราจะไปดูกันอีกที่หนึ่งค่ะโคตรฟินกับถนนเส้นนี้เลยค่ะ และแล้วเราก็มาถึงที่สะพานชมกวางค่ะ สะพานชมกวางเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นสะพานยาวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีกวางค่ะ ใช่ค่ะ ก็มันคือสะพานชมกวาง นี่เป็นอีกที่หนึ่งที่นายประทับใจมากนะ รู้สึกว่ามันเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกที่ค่อนข้างจะสวยมากๆเลย ใครผ่านมาชุมพรอย่าลืมแวะมาดูพระอาทิตย์ตกที่สะพานไม้เคี่ยมกับสะพานชมกวางนะคะ เวลาแห่งความสุขหมดไปไวจังเลยค่ะ เดี๋ยวนะก็ต้องขึ้นรถไฟกลับกรุงเทพแล้ว ทุกคนคิดว่าเพื่อนนะมันโบกมือ bye bye หรือว่ามันโบกมือไล่อะค่ะนะกลับกรุงเทพด้วยรถไฟชั้น 2 เป็นตู้นอน ถึงกรุงเทพก็จะเป็นช่วงเช้าๆพอดีค่ะ ฝากติดตามกันต่อในเมื่อฉันหยุดงานได้แค่6ครั้งต่อปี Season 1 EP 8จะไปกินกรุงเทพให้ยับเลยค่ะ แล้วก็จะไปสานฝันวัยเด็กที่สวนสนุกดรีมเวิลด์
ไม่มีกินมีแต่อ้วก